เสียงเจ้าเปาอยู่ไหนนะ เฮ้ย อยู่นี่เองเจ้าเอ้ย เจ้าเปามาอยู่ในอ่างน้ำแล้วครับเพื่อนๆดูดิไซเรนเฮดวิ่งลงมาเจ้าเปายิงมาเลยยิงมาเลยทางนู้นทางนู้น ทางนู้นยิงเลย หนึ่งสอง ไปครับเดี๋ยวเจ้าเปาจะขึ้นไปอยู่บนหัวเรือนะครับ แม่ดำลงไปแล้ว ว้าว เอามาอยู่บริเวณชายหาดนะครับ เดี๋ยวเจ้าเปาก็จะไปเล่นน้ำต่อ เดี๋ยวเรามาดำน้ำดูแถวชายหาดดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ เจ้าเปานุ่นว้ายอยู่ครับ เดี๋ยวพ่อไปดูให้นะครับ
Okay.
นะครับเดี๋ยวเราจะไป ยิงธนูกันครับเพื่อนๆเนี่ยเจ้าเปามาเตรียมพร้อมแล้วครับเดี๋ยวดูว่าเจ้าเปาจะได้กี่คะแนนนะครับ <laughs> เอาวางเอาวางผ้าข้างบนครับวางผ้าบนนี้ครับ เฮ้ยใกล้ใกล้ไปครับใกล้ไป <laughs> เอาไกลกว่านี้เลยเดี๋ยวตัว เฮ้ยโอ้โห ไม่โดนเอาไหมเอาไหมเอาไหมรอบที่สองครับเตรียมตัวเอ้ยได้ได้ได้ กี่คะแนนครับ อยู่ระหว่างเก้ากับสิบคะแนน เอามาอีกรอบนึงครับเอามาอีกรอบครับ ตัว เฮ้ยเล็งพวก ปั๊บ เจ็ดคะแนนครับเพื่อนๆยังไม่ยังไม่พอครับเจ้าบ่าวบอกว่าเดี๋ยวต้องขอจัดอีกครับคุณพ่อว่ามันเล็งคนได้ไงล่ะเล็งทางนู้นดิ ตัวยิง เฮ้ยได้อะไร ได้แปดคะแนนครับเพื่อนๆ อืมเล่นเฮดวิ่งลงมาเจ้าเปายิงเลยยิงมาเลยทางนู้นทางนู้น ทางนู้นยิงเลย หนึ่งสอง คุณแม่ขอลองบ้างครับ นี่ก็จะเป็นรูปปูยักษ์ของที่นี่ครับ ตัวใหญ่มาก หลังจากที่ ไปดำน้ำมาเสร็จครับก็มานั่งเล่นชายหาดนะครับ ดูคนเยอะเลยนะครับนี่คนต่อคิวนะครับไปดำน้ำไปดำน้ำฝั่งนู้นนะครับที่เราไปดำมาแล้วตรงนี้ก็ดำได้นะครับบริเวณใกล้ๆเนี่ยก็จะมีพวกแนวปะการังให้ดูนะครับที่สีดำๆนะครับมีปลาเยอะมากที่เนี่ย นะครับในคลิปอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าปลาเยอะจริงๆอ้าว บ่อเจ้าเปาน้ำท่วมซะงั้น นะครับตอนนี้ เจ้าเปาก็นั่งเล่นอยู่ที่ชายหาดนะครับ กำลังขุดเมืองอยู่นี่อันนี้เมืองเจ้าเปานะครับเออ นี่เต็มไปหมดเลยครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวปล่อยให้เจ้าเปาเล่นทรายไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่ไหนกันต่อว่าอย่าลืมติดตามชมไปด้วยนะครับใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับกดแชร์ให้เจ้าเปาด้วยนะครับคืออาณาจักรของเจ้าเปานะครับที่เจ้าเปาสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เออ อย่างเท่เพื่อนๆ เอ๊ะเจ้าเปาจะไปดำหาหอยมาให้เรากินนะครับนี่ได้มาอยู่สองตัวนะครับเดี๋ยวดูว่าจะดำหาเจออีกหรือเปล่าครับนู่นดำอยู่ตกลางน้ำนู่นนะครับ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วจะได้เป็นหอยอะไรนะเพื่อนๆมาลุ้นกันครับ นี่โอ้ ก็จะได้เป็นนี่นี่หอยอะไรไม่รู้ว่า อาจจะเป็นเศษซากปะการังก็ได้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้ครับ เป็นรูๆครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับอ๋อแล้วนี่ก็จะเป็นหอย ไม่มีตัวนะครับตายไปแล้ว นี่ก็เป็นเปลือกหอยนะครับ แล้วก็ก้อนหินครับ โน่นไปแล้วครับไปดำน้ำหาต่อ เดี๋ยวลุ้นกันครับว่าจะได้อะไรขึ้นมาอีกนะครับ บุ๋ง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 เวลาดำน้ำเพื่อนๆอย่าลืมใส่ชูชีพด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยครับ เหมือนจะได้แล้วครับเหมือนจะได้แล้ว เดี๋ยวลุ้นกันครับว่าได้เป็นอะไรครับเอาละครับเจ้าเปาครับ
เอามาติดบ้านพ่อเอามาติดบ้านพ่อ
อ๋อ
บ้านพ่อจะได้สวยขึ้นหนูสวยพอแล้วหนูสวย
อืมได้หอยมาอีกเพียบครับเพื่อนๆดูดิอันนี้ก็จะเป็นเศษซากปะการังนะครับ แต่ที่เหลือก็จะเป็นหอยนะครับนี่เปลือกหอยเพียบเลย นี่ที่เจ้าเปาไปงมมาได้ครับประมาณนี้ครับ นี่เราก็ กลับกำลังกลับนะครับออกจากเกาะแสมสารนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะวนกลับไปที่ที่พักเรานะครับ นี่อันนี้ก็เป็นเกาะขามนะครับ นู่นฝั่งนู้นก็จะเป็นชุมชนชาวเลครับนี่เราหันมาด้านนี้ เจ้าเปาก็ชิลเลยครับวันนี้เราขึ้นมานั่งบนหัวเรือนะครับ เป็นเรือรบปะ
ไม่ใช่ไม่มี
เฮ้ยเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆดูก่อน เนี่ยเหมือนจะเป็นเรือรบอยู่นะ เฮ้ยตรงนั้นเรือรบ
ไม่ใช่ไม่มี
ตรงริมชายหาดนะครับ ปลาเยอะมากนู่น นี่ริมท่าเรือนะครับที่เราขึ้นเห็นไหม ปลาเยอะมากเลยครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาถึงที่พักเราแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูที่พักเรา นี่อันนี้เป็นที่พักเรานะครับที่พักเราจะอยู่ชั้นสองนะครับ นี่เดี๋ยวพอปิดเดี๋ยวคุณพ่อปิดประตูไว้ก่อน แต่เจ้าเปาอ่ะขึ้นไปแล้วนะเพื่อนๆคุณพ่อก็เลยจะต้องมาถ่ายคนเดียวครับนี่ที่พักเราจะต้องขึ้นบันไดไปครับนี่ไปอยู่ชั้นสอง นี่ นี่ก็จะเป็นห้องพักของเรานะครับ ไปไปไปตามเตียงนอนของเรานะครับ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นทีวีนะครับ นี่แล้วก็มีจุดนั่งจิบชาอยู่ตรงนี้ เอ๊ะ เสียงเจ้าเปาอยู่ไหนนะ เฮ้ย <laughs> อยู่นี่เองเจ้าเอ้ย เจ้าเปามาอยู่ในอ่างน้ำแล้วครับเพื่อนๆดูดิโผล่หัวขึ้นมาได้อืมเขามีอ่างให้เราแช่เป็นอ่างแบบญี่ปุ่นครับ อ้าวหายไปแล้วเจ้าเปา <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นกันต่อนะครับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นโซฟาที่นั่งนะครับนี่ นี่แล้วก็เป็นทีวีจอใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับเป็นสมาร์ททีวีด้วยครับเพื่อนๆนี่สามารถดูเน็ตได้เรียบร้อย วันนี้เราก็มาทานอาหารกันที่ริมทะเลนะครับนี่หมึกซาซิมิครับเพื่อนๆเจ้าเปาลองชิมไปแล้วหนึ่งคำครับเป็นยังไงบ้างครับ
หนวดมันพยายามติดลิ้นหนูเลย
<laughs> หนวดมันติดลิ้นเจ้าเปาเลยเหรอ โอ้แสดงว่ามันสดมากครับเพื่อนๆหนวดยังติดลิ้นเจ้าเปาอยู่เลยอะเพื่อนๆตามันยังกระดุกกระดิกอยู่ไปเนี่ย นี่แล้วอันนี้ก็หอยจอบนะครับนี่น่ากินมาก ดูดิ โอเคครับอันนี้เดี๋ยวอาหารมาอีกเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ